กับไก่เข้ามาแล้วไก่จอมอมาแล้วคอนห้อมแล้วไก่สิได้เปิดฤดูกาลสิได้เห็นผลงานใหม่ของปีที่เก่าฉะนั้นแล้วช่วงนี้ทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเตรียมความพร้อมในส่วนของอุปกรณ์การแสดงฉากเสียงชุดการแสดงต่างๆนะครับและก็เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดบรรยากาศนะฮะตอนนี้ภายในบ้านหมอลำใจเกินร้อยทุกคนทุกๆชีวิต ทุ่มเททุกๆสรรพกำลังที่สามารถที่สิแบบ เอาใจกันเพื่อผลงานที่สมบูรณ์สำหรับฤดูกาลที่เก่านี้ได้นะครับตอนนี้ทุกคนก็ อยู่ที่นี่นะฮะเมิดมือเมิดขึ้นเลยขึ้นนี่ฝนตกว่าแม่นป่าหัวสารคามลูกน้องผมกลายเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับอันดับแรกพี่น้องคุณผู้ชมเขาลืมซอยกดแชร์กดไลค์ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกิจกรรมวันนี้ของพี่ๆศิลปินพระเอกนางเอกนะครับ ผม นี่นะครับตอนนี้พวกเรากำลังพันขนอันที่จริงแล้วก็สิหาได้ยากก็สิเห็นภาพแบบนี้กับคณะอื่นนะครับแต่นี่เป็นใจเกินร้อยนะปกติก็สิเป็นหน้าที่ของทีมของคอสตูมนะครับพอดีทั้งคอสตูมเพิ่นก็กำลังเร่งทำชุดและอุปกรณ์อยู่นะครับก็เป็นเรื่อง บ่ยากแหละครับทุกคนเฮ็ดซอยกันได้ก็เลยขอแห้งจากพระเอกนางเอกนะครับมา สละเวลามาซอยกัน พันขนพันการขนนกกระจอก อาจารย์ตีเอิ้นแล้วเนาะ อันนี้เป็นขนไม้นะครับผมขนสีม่วงนี่เป็นขนไม้สำหรับฤดูกาลนี้เพราะเขามีทุกสีแล้วท่านเริ่มเพิ่นว่าก็แกให้ผมว่าหันนี่ ร้องจนมาเสียงแหบ ปกติแหบบ่ <laughs> บ่ โอ้ยมือนี้เสียงแหบสู้มือเด้ <laughs> แหบคือเขาเป็นงานหลายเนาะเฮ็ดได <laughs> โอ้ย นะครับ <coughs> เหลิมชัยแนนมัญญพรพี่แดงป้าแดงครับผมแล้วก็น้องคณิงใจเกินร้อยครับพระเอกเจมส์บอนด์น้องแมงโก้แล้วก็ป้าโบนะครับ ป้าโบอยู่ทางโพ้นอยู่เลิกๆคุณนะครับก็น้องกาฟิลครับพี่กาดำกาดำกับกาฟิลคืออยู่ไกลกันแท้ กากับกาใกล้กัน กาอยู่ส่วนกาเด้อ อันนี้อันนั้นแม่นยัง กาแกมหงเอ้ย อาร์ตอัตชัยนะครับแล้วก็น้องยาหยีนะครับแล้วก็พี่เล็กนิลวานนะครับผมน้องลุงเพชรพรพิมพา
น้องลุงเพชร
แล้วก็น้องต้าวัชรากรนะครับ พระเอกแบงค์ราชันครับผม พันแล้วก็น้องบาทพายุพัฒน์ ครับเพิ่นได้อีหยังก็มาเลี้ยงหมูพร้อม ได้น้ำชา